ใช้ฐานก็ได้นะครับอันนี้เราจะดูแนะนําว่าของเราใช้แก๊สลูกค้าสั่งใช้แก๊สนะครับนี่ครับแก๊สเรานี้จะท่อยาวนะครับท่อยาวสังเกตว่าเวลาวางเซนเตอร์ตรงกลางเนี่ยจะพ้นออกมาด้านนอกเลยจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนตัวนี้นะครับตลาดไถ่แก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาคลิปแนะนําแล้วก็ให้ลูกค้าดูนะครับก่อนส่งให้ลูกค้า ที่สั่งเข้ามานะครับลูกค้าสนใจเป็นรุ่นถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับใช้แก๊สนะครับมาดูใกล้ๆนะครับรุ่นนี้เราจะมีเกวัดความร้อนนะครับมีเกวัดความร้อนด้วยนะครับวัดอุณหภูมิด้านในนะครับช่องก็มีช่องตรงนี้ช่องตรงนี้สาถ้าเกิดใช้ถ่านก็เป็นช่องเติมถ่านนะครับส่วนด้านล่างนี่เป็นช่องอใช้แก๊สนะครับ อันนี้มาดูด้านในดูด้านในนะครับฝานี้เราก็จะมีเจาะรูข้างบนเพื่อระบายความร้อนนะครับนี่ครับใช้แก๊สก็ได้ใช้ถ่านก็ได้นะครับอันนี้เราจะดูแนะนําว่าของเราใช้แก๊สลูกค้าสั่งใช้แก๊สนะครับนี่ครับแก๊สเรานี้จะท่อยาวนะครับท่อยาวสังเกตว่าเวลาวางเซนเนตอร์ตรงกลางเนี่ยจะพ้นออกมาด้านนอกเลยจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนตัวนี้นะครับแผ่นตัวนี้จะปิด จะปิดอย่างนี้นะครับพอปิดปุ๊บเนี่ยครับพวกน้ํามันที่แขวนอยู่ข้างๆหล่นลงไปก็จะไม่โดนเตาเตาก็จะไม่สกปรกและตันนะครับมีช่องนะครับมีช่องน้ํามันออกด้านล่างนะครับอ่าแล้วก็มีที่แขวนอ่าที่แขวนเราแถมให้10อันนะครับแบบนี้แขวนเป็นชิ้นนะแบบนี้แขวนเป็นตัวเนี่ยนะครับนะครับถังนี่เราเป็น2ชั้นนะครับสังเกตนะครับเวลายกเนี่ย จะยกเป็น2ชั้นนะครับอันนี้ชั้นบนมีหูหิ้วนะครับชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับแล้วก็ยกจากพื้นขึ้นมาเพื่อเราจะได้สอดอถาดเพื่อลองน้ำมันได้นะครับอันนี้ใช้เตาหัวเร่งนะครับเตาแก๊สเนี่ยมีที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับต้องใช้เตายี่ห้อนี้ดีครับเพราะว่าท่อจะโผล่มาด้านนอกนะครับแล้วก็เวลาใช้ก็ใช้ถานก็ได้นะครับใช้ถานก็ได้ อันนี้ใช้ถ่านก็ได้ใช้แก๊สก็ได้ใช้ถ่านก็เพียงแต่เอาเตาแก๊สออกแล้วก็เอาเอาเตาอ่างโล่นะครับวางตรงกลางแล้วเราก็มีแผ่นกระจายความร้อนปิดทับอีกทีหนึ่งลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอย่างเป็นอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดใช้ถ่านก็เติมถ่านด้านนี้ด้านด่างเติมถ่านนะครับแค่นี้เองนะครับคุณลูกค้าสนใจแล้วก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับร้านตลาดไทยแก๊สอยู่ที่ตลาดไทยนะครับ ใกล้ตลาดไทยห่างจากตลาดไทยประมาณ1กิโลห่างจากราตัสคองหลวงประมาณ500เมตรนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับขอพระคุณมากนะครับสนใจแล้วอย่าลืมโทรเข้ามานะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ